ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาทำสารบัญด้วยโปรแกรม Microsoft Word 2011 for Mac กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาเปิดโปรแกรม Microsoft Word 2011 ขึ้นมา หน้าตาของไอคอนโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในเครื่อง Mac นะครับ ก็เราก็เปิดขึ้นมา แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง พอขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้แล้วเราก็กด cancel ไปเลยครับ ก็พอเราจะทำสารบัญ เราก็ต้องมีเอกสารก่อนใช่ไหมครับ เราก็ต้องเปิดเอกสารขึ้นมาโดยไปที่ไฟล์ เลือก Open หลังจากนั้นเราก็เลือกเอกสารที่เราจะทำสารบัญนะครับ เราก็กด Open คลิกเลือกเอกสารแล้วก็กด Open แล้วก็รอครับ ก็จะได้เอกสารขึ้นมา โดยปกติแล้วในการทำสารบัญส่วนใหญ่ เราก็มักจะพิมพ์เอกสารขึ้นมาหรือแบ็กกลับไปดูหัวข้อเอกสารแล้วก็มาพิมพ์สารบัญใหม่ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ นี่เลย เราก็คลุมดำ คลุมข้อความ ที่เราจะกำหนดหัวข้อในการทำสารบัญครับ สมมตินี่ก็คือหัวข้อใหญ่สำหรับหัวข้อใหญ่เราก็จะ กำหนดให้เป็น heading 1 นะครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นก็จะเป็นหัวข้อย่อย หัวข้อย่อยก็ทำเหมือนกันครับ แต่จะกำหนดเป็น heading 2 ครับ แล้วก็กดโอเค ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบหัวข้อที่เราต้องการ จะกำหนดเพื่อเป็นหัวข้อในการทำสารบัญนะครับ ทำจนครบทุกหัวข้อ ปึ๊บ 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 สมมติว่าผมกำหนดเสร็จหมดทุกอันแล้ว เราก็ไปที่หน้าที่เราจะทำสารบัญ แล้วก็คลิกให้มีเคอร์เซอร์ขึ้นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Document Element นะครับ นี่ครับตรงนี้ ปึ๊บ เราก็คลิกเข้าไป ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราไปที่ Table of Content นะครับ เราก็เลือกอันที่1ครับ เราก็จะได้สารบัญมา เราสามารถกำหนดรูปแบบตัวหนังสือได้นะครับ โดยไปที่ Home นะครับ แล้วก็ไปที่ Font เลือก เพื่อกำหนด แบบอักษรนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นอังสนาริน เสร็จแล้วครับ ก็นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ก็จะเป็นสารบัญ ที่เราได้กำหนด ครับ ง่ายไหมครับ ก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ครับ ขอให้สนุกกับการทำสารบัญครับ ขอบคุณครับ